เอาครับมื้อนี้ก็ ไผ่พงศธรเพิ่นมาแสดงคอนเสิร์ตอยู่ อยุธยาครับ สามสีสัญจรเนาะมื้อนี้ก็มาขอ ถ่ายรูปกับเพิ่นสักหน่อยหนึงครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งคอนเสิร์ตกันครับเป็นจังไดก็ได้หน้าเวทีกันครับ
ครับนะครับบรรยากาศฝนตกแบบนี้เรามาเต้นกันดีกว่า นะครับก็ก่อนใส่หมอลำดีกว่าครับพี่น้องครับเอาที่เธอสบายใจครับขอเสียงคนมาเท่าไหร่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง ฟอนด้วยกันเด้อไป ขอเสียงแฟนคลับหน่อยครับผม เอาที่เธอสบายใจ ถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง ที่ไม่มีสิ่งที่จะคิดขาดเกินเมื่อมีความหวังข้างหน้าผ่าดีก็ไป ดูแลทำทุกอย่างแล้วเพื่อเจ้า ยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดละเอาที่สบายใจ ไปสาไปน้องหลาเจ้าจงไปดี ถ้าอยู่ด้วยกันมันทรมาน บ่มีความหวานบ่มีความสุขเป็นทุกทางทีอายอมในทางตาใจเจ้าแทนที่แต่ยังจำสิ่งดีๆที่เคยมาต่อกันมานาน บ่ต้องยานที่ขวางทางดอกนาบ่ต้องยานที่ขวางทางดอกนาถ้าอ่านคือความไปแนวที่ก็มีทางให้เธอสงสารบ่ยังทนอยู่เป็นทุกข์ถ้าเจ้ามีความสุขก็ว่าเลยทาง เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็อายแสนอายที่ดูแลเธอให้ที่สุดไม่ได้เป็นผู้ชายดูไม่น่าศรัทธา เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเราว่ายังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า หากเขาทอดทิ้ ยังรอคอยซับน้ำตาผิดหวังในกลับมาอ้ายคอยท่าดูแลใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่ข้างไกล ยังให้อภัยเจ็บเพียงใดสิอดทนเอา เอาแนวไหนมันสุขใจเจ้าแนวไหนมันสุขใจเจ้าเมื่อเห็นเขาสิ่งที่ก็พี่สิ่งที่ก็พี่สิ่งที่ก็พี่หักสุดชีวิตกล้าก็บ่ได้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 ไปเลยล่ะบอกว่ายังเรียกภาพข้างหน้าไว้ดูตา เอาที่เธอคิดว่า สบาย ใจ ครับเมียเขาครับขอเสียงแทนเขาแน่เด้อ หลงหักเมียเขา ท่านบอกกระยานคนใดยิน จำต้องกลืนกิน ก่อนความเหงา บัดยังคือพ่อ เมียเขาอยู่ใส่ครับไปมา หลงหานางอ่อนถึงหูมาก่อน ว่าเจ้ามีผัว ปักจิตปักใจ หักจนเมามัวคืออยากถอนตัวคือสิบอทัน ผู้สาวมีผัวเลี้ยวเบิ่งมุมใด ก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเอามือแจมใจอาส่งสายตามา อยากเข้าไปหาเอาย่านคนเขาด่าว่าเฮามันสวย ยังถือลงปืนของผู้เป็นผัวบอกลาเหตุสัวคือคือเอาไว้ หากบอกลาบอก ได้แค่เก็บพังเอาไว้ภายใน กฎหมายว่างออกบ่มีข้อใด เป็นชู้ทางใจ บ่ผิดดอกนา หลงหักเมียเขา ท่านบอกกระยานคนใดยิน เอาจำต้องลืมกินก่อนความเหงา บัดยังคือพ่อ คิดไว้ในใจเอายามที่กับผัวอยากเข้าไปปลอบ ได้แต่คือซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าสิย นทิ้งต้นนิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างกันดาให้คิดเห็นคน อยู่นอกสายตาสิขันอาสา บังแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างเอาน้องเป็นแม่หายกาสิเอา เรื่องอดีตไอ้บอกเคยเว้า ยินดีรับเอาแม่นเจ้าเคยมีผัว บางอันจะบอกนะครับ หลงหักเมียเขา ทั้งนอกกระยานคนได้ยิน เอาจำต้องเตือนกินก่อนความเหงา บัดยังขึ้นว่า คิดไว้ในใจเอายามผิดกับผัวอยากคำออกไปปลอบได้แต่เธอละซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานทิ้งต้นนิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างกันดาให้คิดเห็นคน อยู่นอกสายตาสิขันอาสา บังแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างเอาน้องเป็นแม่หายกาสิเอา เรื่องอดีตไอ้บอกเคยเว้า ยินดีรับเอาแม่นเจ้าเคยมีผัว ครับคนบ้านเดียวกันครับขอมือสูงๆนะ ให้ดีแห้งครับพี่น้องครับวันนี้ขอบคุณสามสีสัญจรนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวอยุธยาครับทุกคนกันแล้วกันครับ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีบอกให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา เอาคิดเหลือเกินเข้ามาเป็น คนขับแท็ สี่ จากรอยเอ็ดเฮ็ดนาดำเอาไปใส่เป็น เอาตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ระลาบหลายทีเป็นเช่นใดที่โศกมานบ่นอ หนึ่งสองสามมาคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีบอกให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยน้อง คนบ้านเฮา ให้โศกให้มาให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า แรงที่ใช้กับเงินที่ได้ ยังบ่เคยคุ้มค่า นักเรียนมปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกกดราคาน้องมาซื้อลาเผาได้เว่าจาจังได้ก็อดสาเอาก่อนเด้อ ขอบคุณนะครับขอบคุณคนบ้านเดียวกันครับคนอยุธยานะครับผมมา เฮ้ย เฮ้ย ช่วยกันหน่อยครับ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันแล้วก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีบอกให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา ช่วยกันนะ โอ้ยน้อง คนบ้านเฮา ให้โศกให้มาให้มาให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีนะครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา ขอบคุณคนบ้านเดียวกันนะครับมาอยู่ดีแม่ครับพี่น้องครับขอบคุณครับ โชคดีตลอดไปนะครับจากใจสามสี่สัญจรครับผม ขอบคุณครับ
สุดยอด สวัสดีครับพี่ไผ่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญข้างหน้าตรงนี้นิดนึงครับผม
ครับผมครับพี่อ่า
ผมจะบอกว่าผมเป็นคนที่ติดตามผลงานคุณแล้วก็ผมใช้เพลงคุณ
ครับผม โอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
หากินได้ได้เยอะมากๆเลย
ขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณเจ้าของต้นเพลงก่อนเลยขอบคุณ
ครับผม ครับผม
คนบ้านเดียวกันผมเคยทำทำงานอีเวนต์ใช่ไหมพี่ร้องเพลงนี้โอ้โห
โอ้ใช่ไหมครับ
มันเป็นเพลง
หลายหลายหลายสิบหลายร้อยงานเพลงนี้โอ้โห
โอ้ โอ้ขอบคุณครับ
ภาคอีสานนี่ได้หมดเลย
ใช่ไหมครับพี่โอ้
เพลงเดียวนี่จบเลย
ขอบคุณครับ
เพลงนี้พี่แต่งเองไหมพี่
โอ้ไม่ได้แต่งครับเพลงนี้เป็นเพลงของอาจารย์วสุเข้าหา
อ๋อ
นะครับในอัลบั้มชุดที่สามนะครับชุดที่สาม
ครับ
นะครับโอ้น่าสงสารมากวันนี้ฝนตกแต่ทุกคนก็มาให้กำลังใจ
ครับ
นะครับน่ารักมากๆเลย
นี่คือเปียกเหงื่อ
นะครับ นะ
เหงื่อชุ่มฉ่ำไม่แพ้
ไหวๆครับพี่น้องแฟนเพลงยังไหวเราก็ต้องไหวนะอ่าใช่ครับผมครับ
พี่ไผ่มีโอกาสมาก็คอนเสิร์ตที่สระบุรีที่อยุธยาบ่อยไหมครับ
อยุธยาใช่ไหมครับอยุธยานี่
บ่อยไหมครับ
มาบ่อยเหมือนกันนะครับมาบ่อยเหมือนกันแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับหลายๆศิลปินก็พักในการที่จะเดินสายคอนเสิร์ตแล้วก็ทำอัลบั้มใหม่ใช่ครับผมแต่ช่วงนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนใช่ครับ
อ๋อ นี่ถ้าเปิดมาอย่างนี้แสดงว่าเร็วๆนี้
ใช่ครับคือเพลงแรกที่ร้องไปเป็นเพลงในอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับแหงใจวันอ้ายลม
อ๋อ ครับ
ซึ่งอัลบั้มชุดนี้ชื่ออัลบั้มว่าซื้อบ้านนอกให้แม่ใช่ครับจะมีทั้งหมดห้าเพลง
อ๋อ ครับ
นะครับภายใต้การดูแลของคุณครูสลาคุณวุฒินะครับ
ครับ
ครับผม
ช่องทางในการติดตามของพี่ไผ่มีตรงไหนบ้างครับพี่
ครับผม ตอนนี้ก็สามารถดู เอ็ม วี เพลงแห่งใจวันไอ้ลมได้ที่แกรมมี่โกลด์ Official นะครับหรือว่าพงศธรนะครับศรีจันทร์
ค่ะ
Official ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ YouTube TikTok โอ้หลายช่องทางเลยนะครับสามารถติดตามได้ใช่ครับพี่ใช่ครับผม
มีครบเลยโซเชียลมีเดีย
ครับ
ค่ะสุดท้ายให้ฝากอะไรถึงแฟนๆที่อยุธยาสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
ครับก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับสามสี่สัญจรนะครับมากๆที่ให้โอกาสสำหรับไผ่พงศธรนะครับวันนี้จริงๆเราก็มา